วาสกรรมรุ่นอุกฤษเนี่ยก็ประมาณ เดือนธันวานี่แหละ เมื่อสมัยศูนย์ห้าก็ไป ขึ้นกรรมฐานกับท่านพ่อมาทุนสิงห์เอากฎเอาอะไรต่ออะไรไป ให้ท่านเสกเพราะว่าท่านเก่งเรื่องเรื่องธุดงค์อยู่แล้ว ท่านก็บอกเออไปได้แหละอย่างเงี้ยไปเถอะ เพราะว่าท่านเป็นต้นตำรับของการเดินธุดงค์ใน ครูบาอาจารย์ในยุคโบราณ ท่านไปธุดงค์ทีนึงท่านจะไป ยาวๆนานๆเกือบ ไปในภูมิภาคผจญภัยสูง มีคณะสงฆ์ไปกัน ที่มีครูบาอาจารย์เก่งๆท่านก็ไปกันแบบไม่เยอะหรอก นั่นแหละ ท่านไปแล้วก็ท่านก็มาเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในภูมิภาคของประเทศไทยตรงไหนมีที่ถึงพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่ไม่ถึงพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่นั่นก็จะมา สาธยาย อิทธิบาทสี่พวกเราคงจะรู้นะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั่นแหละแต่ภาษาบาลีเขาจะมีอยู่ ขยายออกไป ฉะนั้นอิทธิบาทสี่จึงมีอยู่ที่พระธาตุเกตุมณีโดยสมบูรณ์นะครับ ท่านเห็นตรงนี้ด้วย ด้วยอำนาจบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็อนาคตังสญาณแล้วก็ปัจจุปันนังสญาณคือรู้อดีต ที่มาที่ตรงนี้คือเป็นอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับ ชาติบ้านเมืองและพุทธศาสนาในยุคไหนๆย้อนไปเลยสุโขทัย ย้อนลึกไปถึงพระมหาชนกเรือแตกกลางทะเลตรงนี้คืออะไรตรงไหนท่านก็จะเล่า แล้วก็เรือทั้งหมดเจ็ดร้อยลำนั้นมันแตกนั้นมันอยู่ตรงไหนในบริเวณพื้นที่ขององค์พระบรมธาตุตั้ง แล้วก็จะเล่า เราก็นั่งฟังไปเรื่อยๆทีนี้เรายังไม่เห็น ยังไม่เจอ ก็มีบุคคลที่เจอที่พบที่ได้ยินที่ได้เห็นนี้ มาภายหลัง ก็คือนั่งสมาธิกรรมฐานที่สระไตรสรณคมที่ ท่านทั้งหลายนั่งรับบาตรกันทุกวันนะ จิตคนไหนนิ่งและนั่งดี สู่อารมณ์ภาวะที่เป็น ความว่างวางจิตออกจากอุปทานขันธ์เสียได้ ทำใจให้โปร่งว่าง ไม่ยึดอะไรไว้เป็นอารมณ์นอกจากความสงบ เป็นที่ตั้ง ยาวๆยินเสียงคนจีน แล้วก็ต่างชาติพวกแขกพวกจีนอะไรที่มากันเรือสำเภาอะไรแต่เยอะเจ็ดร้อยลำไม่ใช่คนน้อยๆนะฮะเยอะ ร้องกันอยู่ใต้ศาลาไตรนั่นแหละเสียงคลื่นเสียงลมดังก็คือโกลาหล เพราะด้วยอำนาจพายุมันแรงทำให้เรือทั้งหลายแตกกระจาย จมดิ่งลงไปพร้อมทั้งสรรพสิ่งข้างเงินทองต่างๆจมที่ใต้ศาลาไตรสรณคม ฉะนั้นศาลาไตรสรณคมที่ตรงนั้นจึงเป็นที่ หลวงพ่อสร้าง ศาลาไตรสรณคมและทับทับที่ ที่เรือทั้งหลายจมลงไปหายลงไปในนั้น ในเวลาคนนั่งกรรมฐานก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเสียงอะไร นึกไม่ออก มันลึกๆลงมาแล้วมันเสียงมันดังขึ้นมาจากใต้ดินใต้สลับไต เออเราก็ฟังเขาเล่าไปเรื่อยๆเป็นพระเราพูดอะไรมากไปนะ เขาจะไม่เชื่อให้เขาฟังเขาเองทีนี้ให้เขาฟังเขาเองเขาจะไปเล่าให้ใครฟังก็ เรื่องของเขา แต่อย่าลืมนะว่า ถ้าได้ยินอะไรเห็นอะไรที่นี่ มักจะไม่ให้พูดพล่อยๆเก็บๆไว้ซะบ้างก็จะดีแล้วก็จะได้กำไรในภายหลังว่า มนุษย์ที่เห็นอะไรแล้วก็ไม่พูดกับเห็นอะไรแล้วพูดเนี่ย มันจะได้มันขาดทุนและกำไรไม่เหมือนกัน ไอ้ที่เห็นแล้วไม่พูดได้ยินแล้วไม่พูดรู้แล้วไม่พูดเนี่ยมักจะ เอ่อ เป็นที่ชมชอบของผู้รู้อีกชนิดหนึ่ง คือเก็บคำแล้วก็เก็บสิ่ง ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเอาไว้เอาไว้ไง พระพุทธเจ้าเห็นเปรต เห็นสัตว์ทั้งหลายใช้กรรมอยู่ แถบภูเขาคิชกูฏที่พระองค์ประทับอยู่บนยอดเขาและลงมาบิณฑบาตประจำที่เมืองราชคฤห์ องค์เห็นเปรตเห็นสัตว์ที่ใช้กรรมใช้เวรที่มีกงจักรพัดบนหัวบนหูอะไรเงี้ย พระองค์เห็นอยู่แล้ว พระองค์ก็ยังไม่แสดงยังไม่พูดต่อมาภายหลังพระโมคคัลลาไปเห็นไปอะไรต่ออะไรก็มาพูดขึ้นพระองค์ก็เลย รับรู้ว่าเออนั่นเป็นเรื่องจริงของท่านว่าเราก็ได้ยินอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรื่อง พูด ตรงนี้ท่านไม่ให้พูดมากรู้อะไรก็เก็บเก็บซะ เพราะว่าคนที่เชื่อก็มีไม่เชื่อก็มาก อ่าบางคนก็ชอบพูด ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงมีหลากหลายของ บุคคลที่เข้ามาศึกษาธรรม แล้วก็ชอบมาถามเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย มีแต่แม้กระทั่งแขกอิสลามเข้ามาอยากจะศึกษาธรรมะ กับหลวงพ่อ พระครูภาวนาเรา แต่ก็รับ บอกอยากจะศึกษาแบบไหนแล้วบอกเนี่ยอยากจะรู้ว่าที่เนี่ยมีอะไรดี